ตรงนี้ สวัสดีค่ะ แนทนะคะ กลับมาพบกับแนทอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะคะ ตอนนี้แนทก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ แต่ว่าตอนนี้แนทอยู่ใน Lounge นะคะ Miracle Lounge แนทมีไฟบินไปญี่ปุ่น ตอนตีหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าๆค่ะ แนทก็เลยมานั่งรอที่ Miracle Lounge กันก่อน ก็คือเราเข้า Lounge ฟรีนะคะ โดยใช้บัตรเครดิตของกสิกร แล้วก็บวกกับบินการบินไทย คือมีตั๋วการบินไทยกับบัตรเครดิตกสิกรเนาะ ก็คือพอเข้ามาจากตม.นะคะ พอเข้ามาด้านในเนี่ย ก็จะเป็นตรงที่เป็นเกษียรสมุทรอะ ก็คืออยู่หลังรูปปั้นเลย ลงลิฟต์มา1ชั้น แล้วก็เดินมาทางซ้ายมือนะคะ ออกจากลิฟต์เดินมาซ้ายมือ ก็จะเจอเลยนะคะ เราก็จะอยู่กันที่ Miracle Lounge ตรงโซน D นั่นเอง ที่นี่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีบัตรเครดิต หรือว่าใครที่ไม่ได้บินการบินไทย ก็จะมีส่วนลดเยอะนะ ถ้าใครใช้ AIS ก็มีส่วนลด หรือว่าใช้บัตรเครดิตแบบอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ลองไปศึกษาดู หรือถ้าไม่มีเลยเนี่ย เสียค่าใช้จ่ายค่าเข้า 1,500 บาท ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าในนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าใครไม่มีบัตรเนี่ย คุ้มไหมที่จะเสียเงินเข้ามา ที่นี่นะคะ เมื่อกี้นัทแอบเห็นก็จะมีที่อาบน้ำ คือถ้าใครที่ทำงานมาทั้งวันแล้วยังไม่ได้อาบน้ำก่อนบินเนี่ย ก็มาอาบน้ำได้ เดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะว่ามีอะไรทานบ้าง มีอะไรน่าสนใจบ้าง มีผลไม้นะคะ สลัด โอ้ มีวากาเมะด้วยนะ อันนี้จะเป็น สปาเกตตี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสตูหมู น่าจะใช่นะ นี่เป็นแกงเขียวหวาน นี่คืออะไรเอ่ย มีผัดผักด้วย อันนี้ก็เป็นข้าวสวย อันนี้เป็นซุปครีมเห็ด อ๋อเป็นซุปครีมเห็ดอย่างนี้ แล้วก็ มาดูตรงนี้กันค่ะ อ๋อ ตรงนี้เราสามารถสั่งได้นะคะ ก็จะมีข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เกี๊ยว สามารถสั่งให้เขาทำสดๆได้เลย นี่นะคะเราได้เกี๊ยวน้ำมาแล้ว หน้าตาดีมาก เดี๋ยวเรารอข้าวมันไก่ ขอบคุณค่ะ โอ้หน้าตาดีมากเลย อันนี้จะเป็น ขนมหวาน ก็มีขนมไทย ลูกชุบ ขนมไทยเค้กต่างๆนะคะ มีไอติมด้วยนะ มีสตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต วานิลา อันนี้เป็นซาลาเปา สังขยา ครีม แล้วก็เผือก แล้วก็มีพวกแบบ เบเกอรี่ครัวซอง อะไรอย่างนี้นะ มีชากาแฟค่ะ นี่เป็นชา ขนมปัง อันนี้เป็นชีส แซนด์วิชชีสนะคะ แล้วก็เป็นแซนด์วิชผัก โอ้ มีนี่ด้วยเค้ก จริงๆโซนนี้ก็เป็นอาหารคล้ายๆกันนะคะ เหมือนกันเลยนั่นแหละ เหมือนเขาทำสองฝั่งเพื่อให้มัน แบ่งเบาความหนาแน่นของคนที่มาใช้บริการ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง ก็คือเขาจะมีอาหารเนี่ย เป็นมุมๆหลายมุมเหมือนกันนะคะ อ๋อ แล้วก็มีเป็นอาหารสำหรับเป็นฮาลาลฟู้ดด้วยนะคะ สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อหมูนะคะ ก็ จะเป็นพวก ไก่นะคะ ชิคเก้น เป็น โอ้ หน้าตาดีนะเนี่ย คล้ายๆหมี่สปันไก่ อันนี้ก็จะเป็น แกงไก่ นี่ก็จะเป็นข้าวสวยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นซุปไก่ค่ะ อ๋อ ซุปใส เครื่องดื่ม ชากาแฟมีเหมือนฝั่งนู้นนะคะ มีเหมือนกัน นะ เนี่ย อาหารเยอะอยู่นะคะ อย่างเมื่อกี้ มันเต็มไม่มีที่นั่งใช่ไหม มันเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ด้วยนะ คือเขากั้นเอาไว้ไม่ให้ข้าม แต่ว่าแนทว่ามันข้ามได้ อีกฝั่งหนึ่งอาจจะโล่งกว่า แล้วก็ถ้าใครที่แบบนั่งนานๆเนาะกลัวจะตกไฟล์อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเขาจะมีไอ้ตัวจอมอนิเตอร์นี้อยู่ เนี่ยก็คือจะบอกเลยว่า flight ไหน บอร์ดหรือยังเรียกขึ้นเครื่องหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะมีบอกแล้วก็คือสามารถที่จะดูได้ นี่นะคะเสร็จแล้วก็ เข้าห้องน้ำ มีเป็นที่แบบอาบน้ำได้ด้วย นี่นะคะ แล้วก็เข้ามาในส่วนของ ห้องน้ำนะคะ ก็สำรวจกันก่อน ก็จะมี ไดร์เป่าผม แล้วก็มีอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีแบบนี้หมดเลย body lotion มีแปรงสีฟันด้วย มีผ้าขนหนูอะไรให้พร้อมเลยนะคะ นี่ ก็คือเราสามารถที่จะอาบน้ำได้เลย ซึ่งในส่วนของที่อาบน้ำเนี่ย เขาก็จะมี แชมพูกับ สบู่ให้อยู่แล้วเนาะ นะ หรือถ้าจะไม่อาบน้ำก็คือจะเข้าห้องน้ำอย่างเดียวก็ได้ นะคะ กว้างขวาง โอเคเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป พาไปดูส่วนที่เหลือของ Miracle Lounge นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกตเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าอีกประมาณ 20 นาทีก็จะขึ้นเครื่องแล้ว ไปค่ะ ไป ค่ะ เราก็ออกมาจาก Lounge ของ Miracle เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปที่เกต F ค่ะ เพราะว่าเครื่องเราจะออกที่เกต F ไปทางนี้ค่ะ ลงมาเลย F2A วัดเกตแน่ๆ
ใช่
คือตอนนี้เป็นเวลาแบบเที่ยงคืนกว่าแล้ว เที่ยงคืน15 เครื่องออกตีหนึ่ง แต่ว่าเครื่องจะบอดตอนประมาณเที่ยงคืน
20
20คือตอนนี้ปกติจะเป็นเด็กที่นอนแบบ4 ทุ่มอ่ะ ง่วงมากเลยอ่ะ
อืม
เรากำลังเดินไปขึ้นเครื่องด้วยแบบสายตาอันแบบปิด เพราะเราง่วง อ๋อ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าญี่ปุ่นเนี่ย ก็อย่าลืมทำ Visit Japan ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าสมมติใครที่เคยไปญี่ปุ่นมาแล้วเนี่ย ก็คือใช้ล็อกอินเดิมเข้าเหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มตรงที่มันเขียนว่า อะไรอะ เหมือน เพิ่ม new trip อะ เพิ่มทริปใหม่เข้ามา แล้วเราก็กรอกเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าไอตัว ตัว MySOS ที่มันมารวมกับ Visit Japan ตอนนี้มันสั้นลง มันเหลือให้เรากรอกแค่ครั้งเดียวเนาะ ไม่ต้องอัปเดตพาสปอร์ตแล้ว ก็คือพาสปอร์ตอาจจะหายไป ก็คือเราก็คือกรอกแค่ตัววัคซีนว่าเราอะฉีดวัคซีนอะไร แล้วก็อัปเดตตัว status หรือว่าตัววัคซีน document ที่อยู่ในหมอพร้อมลงไปนะคะ เท่านั้นค่ะ มันก็จะกลายเป็นสีน้ำเงิน ก็อย่าลืมทำ นั่งนี้ก็ได้นะ เมื่อกี้นะคะ เราออกมาจากที่รับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆ เบ็ดเสร็จทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 10 นาทีนะคะ หลังจากที่รอเครื่องบินแตะพื้นหรือเรา land ปุ๊บเนี่ย คือแนท land ประมาณ 8:40 ไฟฟุกุโอกะนะคะบินการบินไทย land ประมาณ 8:40 ก็จะผ่านกระบวนการนู่นนี่นั่นโน่นมา คือจะคล้ายๆที่โตเกียวที่แนทเคยรีวิวไปแล้วที่ฮาเนดะนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 10 นาที แล้วก็รับกระเป๋าออกจาก custom ออกมาถึงตรงเนี้ยที่แนทออกมาตรงส่วนที่แบบอยู่ข้างหน้า อยู่ในแบบโถง hall แล้วอะไรเงี้ย ประมาณเกือบ 10 โมง ประมาณ 9:50 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใช้เวลาทั้งหมดอะประมาณชั่วโมงกว่าๆ จริงๆถามว่านานไหมมันก็ไม่ได้นานมาก ก็จะมีไหลๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือ ที่มันต่างจากที่ฮาเนดะก็คือที่เนี่ยคนเยอะมาก เยอะแบบ <coughs> มันมีสายการบินจากไทยเองก็มาลงแบบเยอะมากแล้ว 3 สายในเวลาเดียวกัน แล้วก็มีจากเกาหลี มันก็จะทำให้คนอะค่อนข้างเยอะ นะคะ ซึ่งกระบวนการเนี่ยมันก็จะคล้ายๆเวลาเราลงเครื่องเหมือนที่ฮาเนดะที่นัทเคยรีวิวไปเลย ออกจากเครื่องมา อันดับแรกเลยเขาก็จะดูก่อนว่าคุณมีตัว Visit Japan ที่เป็นสีฟ้าหรือเปล่าอ่ะโอเค ถ้าคุณมีสีฟ้า The Blue One เนี่ย คุณก็ไปทางขวาเหมือนเดิมเลยค่ะ พอไปทางขวาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เดินไปตาม step เขาก็จะให้ใบมา แต่ว่าที่ฮาเนดะมันเป็นใบสีเขียวใช่ไหม แต่ว่าที่ฟุกุโอกะนะคะ มันจะเป็นใบสีฟ้าๆอย่างนี้ นะ คือมันจะต่างจากที่ฮาเนดะ คือก็ไม่รู้ว่าแต่ละสนามบินอาจจะต่างกันก็ได้อะไรเงี้ย แต่คือถ้าเรามีตัว Visit Japan ที่มันลงทะเบียนวัคซีนอะ ครบ 3 เข็มแล้ว มันก็จะเป็นสีฟ้าในแอปใช่ไหม แล้วเราก็เอาสีฟ้าในแอปเนี่ยมาโชว์เขา เราก็จะได้ใบนี้มาเหมือนว่าโอเคเรา ผ่านตัววัคซีนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พอได้ใบสีฟ้าเสร็จเนี่ย ก็เดินมาเข้ามาในส่วนของ Immigration หรือว่าตม.ซึ่งเราก็ไม่ต้องกรอกอะไรอีกแล้วค่ะ ก็คือใช้ใน Visit Japan ได้เลย จำได้ไหมใน Visit Japan อ่ะ มันจะมีให้กรอก QR code ให้ได้ 2 ตัว จะเป็นของ 1 Immigration แล้วก็ 2 ของ Custom ก็คือทำทั้ง 2 ตัว อันแรกจะเป็นตัว วัคซีนใช่ไหม แลกใบนี้มา เสร็จแล้วก็เดินต่อมาเข้าแถว แถวยาวมาก กดไปกดมาประมาณสักแบบเกือบ 40 นาที ตึ๊ดๆๆๆๆ แล้วก็ ไปเอา QR code ที่เราทำของ Immigration อ่ะ ให้กับตม.เขาดู เขาก็จะยิงปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ไม่ถามอะไรสักคำ อยู่ที่ตม.เนี่ย ประมาณ 1 นาทีได้ เร็วมาก เหมือนเดิมนะคะ เขาไม่ถามอะไรเลย แต่ว่า Just in case อะเราก็เตรียมเอกสารไปพร้อมทั้งแบบตั๋วเครื่องบินขากลับใบจองโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย เตรียมไว้แต่เขาก็ไม่ดูแต่ว่าก็เตรียมไว้เถอะเผื่อเขาดูหรือไม่ดูก็แล้วแต่เสร็จแล้วก็พอเดินออกมาค่ะก็มารับกระเป๋าซึ่งมันใช้เวลานานไงไอ้ตรงกว่าแบบ ตม.จะผ่านมาเกือบแบบ40กว่านาทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะคนเยอะ กระเป๋าเนี่ยเขาก็จัดเรียงให้เรียบร้อยแล้วเราก็มาหยิบของเราออกไปเลยเสร็จปุ๊บพอรับกระเป๋าเสร็จเนี่ยก็จะมีน้องหมามาเดินดมนิดหน่อยห้ามเอาของกินเข้านะคะไม่ว่าจะเป็นขนมแซนด์วิชอะไรที่บนเครื่องแจกอะพยายามกินให้หมดบนเครื่องอย่าเอาของกินเข้ามาที่ญี่ปุ่นเด็ดขาด หลังจากนั้นนะคะก็เดินผ่านมาแล้วก็ไปตรงที่มันเป็นส่วนของ custom คราวนี้มันก็จะมี2ส่วนใครที่ไม่มี QR code ก็ต้องกรอกใบแต่ถ้าทำอะไร Visit Japan มาแล้วมันก็จะมี QR code ใช่ไหมก็ใช้ QR code นั้นอะไปลงทะเบียนแป๊บเดียวค่ะก็จะมีเครื่อง สแกนพาสปอร์ตแล้วก็สแกน QR code ปุ๊บมันก็จะขึ้นรายละเอียดเรามาแล้วก็ next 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 แล้วก็โอเคเสร็จปุ๊บก็เดินออกมาได้เลยค่ะสวยๆประมาณนี้นะคะ process ก็จะมีประมาณ3 step หลักๆอะว่า1วัคซีนตั้งแต่แรกใบสีน้ำเงินแลกใบสีฟ้า2ก็คือ ตัวตม.ก็เข้าแถวแล้วก็ยิง QR code ที่ตม.แล้วก็3พอรับกระเป๋าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มายิง QR code อีกทีที่ตรง custom ค่ะแล้วเราก็ออกมาข้างนอกได้ ก็กระบวนการก็ประมาณนี้นะคะใช้เวลาประมาณชั่วโมง10นาที นะโอเคตอนนี้เป็นเวลา10โมงแล้วค่ะ10โมงนิดๆเดี๋ยวเราไปขึ้นรถบัส เพื่อที่จะเข้าไปที่ Hakata Station กันค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะ ไปที่รถบัสนะคะเดี๋ยวเราไปกดเงินกันก่อนเพราะว่าเราไม่มีเงินสดมาเดี๋ยวเรามากดเงินที่ตู้ ATM ของเซเว่นนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือไอตัว QR code ที่เราทำมาในแอปของ Visit Japan อะในเว็บอะ ให้พยายามสกรีนหรือแคปหน้าจอเอาไว้ก็ได้เพราะว่า ถ้าเราจะมาเปิดณตอนนี้ที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วแบบใช้เน็ตญี่ปุ่นอะมันจะช้ามากมันหมุนแบบ หมุนช้า เพราะฉะนั้นก็คือแคปหน้าจอนะคะหรือบางคนได้เห็นเขาปริ้นใส่กระดาษก็ได้เหมือนกันปริ้นใส่กระดาษก็ได้หรือว่าแคปหน้าจอแล้วเก็บเอาไว้ในรูปในแกลเลอรี่ก็ได้นะคะก็คือใช้ได้ แนะนำให้แคปหน้าจอดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราไปกดเงินกันก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นรถบัส นะตู้เซเว่นแบงค์ ก็ เราใช้ YouTrip แล้วกันเนาะ ใช้ YouTrip นะคะ วิธีการก็เสียบการ์ดเข้าไป ผิดด้านปะเนี่ย เสียบการ์ดเข้าไปนะคะ นี่ โอเค แล้วก็กดถอนเงิน ยืนยัน ออมทรัพย์ นะคะ กด PIN ของเรา ยืนยัน 4 ตัว เราจะเอาเป็นแบงค์พัน10 ใบละกัน แล้วก็ยืนยันค่ะ ไหนกดจะปึ๊บ นี่ นะคะ 10,000 เยน ค่าธรรมเนียม0 บาท ก็คือ 10,000 เยน โอเค มีเสียงภาษาไทยด้วย อ่ะ เดี๋ยวไปดู ตรงนี้นะคะ เป็นที่ซื้อตั๋วรถบัส ถ้าเราจะเข้าเมืองไปที่ Hakata Station นี่นะ เราต้องไปที่แพลตฟอร์ม 2 นะคะ เนี่ยเพื่อที่จะไป Hakata Station ถ้ามันมี2วิธีนะคะ ก็คือวิธีแรกเนี่ย เรานั่งรถ บัสไปก่อนก็ได้ หรือวิธีที่2เนี่ย เราก็คือนั่ง domestic ไปที่ไป domestic terminal แล้วเราก็นั่งรถไฟ ไปที่ฮากาตะได้เหมือนกัน
เป็นบัตร
โอเค นี่นะคะ จุดขึ้นรถบัส อยู่ตรงนี้ ถ้าคนไม่เยอะมากก็ขึ้นได้เนาะ เราใช้ตัวนี้ค่ะ Pasmo ได้ หรือว่าจะใช้เงินสดซื้อตั๋วก่อนก็ได้ หรือใครมี IC card ก็ใช้ได้อย่างนี้ นี่ นะคะ เดี๋ยวเราไปลง Hakata Station นะ อือฮึ ไป ทางไหนต่อ
ไปก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ขากลับเดี๋ยวเราก็มาขึ้นที่เดิมอย่างนี้เบอร์ 11เราลง มาที่ Hakata Station แล้วนะคะ เมื่อกี้ลงรถบัสมาแล้ว รถบัสที่วิ่งมาจาก airport ราคา 270 เยนค่ะ เราใช้บัตร IC card จ่ายนะคะ ใครมีซุยกับพาสโมใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็วิ่งมาประมาณ 10 นาทีเท่านั้นเอง ใกล้มาก ไม่ไกลเลย แล้วตอนนี้เราก็ลงรถบัสมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโรงแรมค่ะ เดี๋ยวเราไปโรงแรมกันก่อน อุณหภูมิไม่เย็นมากเนาะ อุณหภูมิประมาณ 6 องศา กำลังได้อยู่นะ เราว่าโอเคอยู่นะ
อุณหภูมิประมาณแบบคนขี้ร้อนไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวอะ
<laughs> ต้องใส่ 6 องศาก็ยังหนาวอยู่ดี โรงแรมของเรานะคะ เราจองโรงแรมโตโยโฮเทล อยู่ใกล้สถานีฮากาตะเลยค่ะ เดินเนี่ยข้างหน้าถึงแล้ว น่าจะไม่เกินแบบ 5 นาที ราคา 3,000 บาท รวมอาหารเช้า แล้วว่าราคาดีเลยนะ สำหรับในช่วงปีใหม่ เดี๋ยวเราก็มารีวิวโรงแรมโตโยโฮเทลให้ดูกันนะคะ ว่าห้องพักเป็นยังไง ห้องพักเราได้มา วันนี้วันสิ้นปีนะคะ ปีใหม่ก็ได้มา 3,000 รวมอาหารเช้า ห้องก็เล็กๆอะประมาณเนี้ย มีเตียงอันหนึ่ง ซึ่งแบบ เล็กๆ แล้วก็พื้นที่ตรงนู้นปลายเตียง แล้วก็พื้นที่ที่แบบทางเดินคนเดียวเดินได้ แล้วก็พื้นที่กางกระเป๋า ซึ่งแบบคิดว่ากางกระเป๋าใบเดียวก็จริงๆก็น่าจะเต็มอ่ะ มาดูในห้องน้ำ เปิดเข้ามา ว้าว ห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้ เขาใช้ผลิตภัณฑ์โพล่าด้วยแหละ เนี่ย body soap โอ้โห ดูดิ ขวดแบบว่า หรูหราสวยงามอ่ะ เนี่ย เนี่ยดู ก็ห้องอาบน้ำก็เล็กๆ แต่ว่าก็หมุนตัวได้อยู่นะ ค่ะส่วนเมื่อกี้นะ ที่เห็นไปอ่ะก็คือเป็น คนเข้าแถวเพื่อที่จะซื้อ JR ไม่ว่าจะซื้อหรือจะแลก JR ก็ตาม คนเยอะมาก <laughs> มาเที่ยววันปีใหม่ฉันจะบอกว่าทุกที่ปิดหมดนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือปิด